Hello student, I'm Teacher WaN. Today we are going to learn verb to be. สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ Teacher WaN นะคะจะมาสอนเด็กๆในเรื่องของ verb to be นั่นเอง verb to be นะคะถือว่าเป็น verb ที่มีความสำคัญมากๆเลยนะคะก็ว่าได้เพราะว่าเป็น verb พื้นฐานนะคะที่เด็กๆเนี่ยจะต้องนำไปใช้ในการเขียนประโยคภาษาอังกฤษให้มีความสมบูรณ์ค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ เราต้องมารู้จักกันก่อนว่าเจ้า verb to be นั้นนะคะ มันคืออะไรค่ะ verb to be คืออะไรนะคะ verb to be ก็คือคำกริยาชนิดหนึ่งค่ะ ที่มีรูปเดิมนะคะก็คือ be ซึ่งแปลว่าเป็นอยู่คือ แล้วก็มีการผันรูปนะคะ จาก be ตัวเนี้ยนะคะ สามารถผันรูปนะคะ สามารถแปลงร่างแยกร่างได้นะคะ เป็น is am แล้วก็ are นั่นเองนะคะ ต่อมานอกจาก be นะคะ สามารถแยกร่างผันรูปเป็น is am are แล้วนะคะ be ยังมีหน้าที่สำคัญอีกหน้าที่หนึ่งนั่นก็คือ เป็นกิริยาช่วยนั่นเอง เป็นกิริยาช่วยอย่างไร เจ้า verb to be นี้นะคะ มันมีหน้าที่เป็นกิริยาช่วยค่ะ ช่วยเชื่อมประธานนะคะ กับคำที่ตามมาเนี่ย ให้เป็นประโยคที่มีความสมบูรณ์เพิ่มมากขึ้นค่ะ เอ๊ะ มันจะสมบูรณ์ยังไง ทีนี้เรามาดูในเรื่องของหลักการใช้กันนะคะหลักการใช้ของ verb to be นะคะ ก็คือประธานบวกด้วย verb to be นะคะ ประธาน ประธานคืออะไร ประธานคือใคร ประธานก็คือ he she it I you we they a cat a dog Tom Pim อันนี้คือประธาน ประธานเนี่ยสามารถเป็นได้คนคนเดียวก็ได้ หรือมีมากกว่าหนึ่งคนก็ได้นะคะ คือสามารถเป็นประธานได้ ถ้าเป็นคนสัตว์สิ่งของสามารถเป็นประธานได้นะคะ ทีนี้ verb to be บอกไปแล้วใช่ไหมเอ่ยว่า verb to be เป็นสามตัวก็คือ is am แล้วก็ are นั่นเองดังนั้นนะคะ อันนี้คือหลักการใช้ของ verb to be เวลาที่เราต้องการเขียนประโยคนะคะ เราก็จะต้องดูประธานก่อนว่าประธานเป็นอะไร แล้วเราจะใช้กับ verb to be ตัวไหน อันนี้คือสิ่งที่เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้กันนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูหลักการใช้ของแต่ละตัวกันซิว่า ถ้าสมมุติประธานเป็น he นะคะ เจ้า verb to be ของเราเนี่ยจะใช้ตัวไหน ถ้าประธานเป็น she นะคะ verb to be ของเราจะใช้ตัวไหน เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เริ่มจากตัวแรกเลยนะคะ นั่นก็คือ is นั่นเอง is นะคะ หลักการใช้ของเขามีอยู่ว่า ถ้าประธานที่เป็นเอกพจน์ คำว่าเอกพจน์คำนี้นะคะ แปลว่าหนึ่ง แสดงว่ามันมีเพียงหนึ่งเดียว มีเพียงคนคนเดียว สิ่งเดียว อย่างเดียว อันเดียว อะไรก็ตามนะคะ ที่เป็นประธานที่มีเพียงหนึ่งคนนะคะ คนคนเดียวนะคะ เช่นอะไรบ้าง เช่น he she it a cat a dog Tom Pim my father my brother my sister นะคะ หรือจะเป็นใครก็ได้ที่มีเพียงแค่คนคนเดียวนะคะ หรือเป็นสิ่งของสิ่งเดียวอย่างเดียวนะคะ เป็นอาจจะเป็นชื่อของสิ่งของหรืออาจจะเป็นชื่อของสัตว์ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ สามารถเอามาเป็นประธานได้หมดเลย แต่จะต้องมีแค่คนเดียวสิ่งเดียวอย่างเดียวอันเดียวเท่านั้น ถ้าประธานนะคะขึ้นต้นด้วยคำเหล่านี้และเป็นเอกพจน์มีเพียงคนเดียว verb to be ที่ตามมานั่นก็คือ is นั่นเอง ทีนี้เรามาดูต่อไปค่ะ ตัวต่อไปนะคะนั่นก็คือ are นั่นเองสำหรับ are จะตรงข้ามกับ is เมื่อกี้นี้ประธานของ is คือเอกพจน์มีเพียงแค่คนเดียวใช่ไหมเอ่ย แต่สำหรับ are ค่ะ are เนี่ยเขาจะใช้กับประธานที่เป็นพหูพจน์นะคะ ประธานพหูพจน์พหูแปลว่ามากกว่าหนึ่งอยู่แล้วนะคะ ใช้กับประธานที่เป็นพหูพจน์มีมากกว่าหนึ่งคน เช่นอะไรบ้าง เช่น you we they dogs หรือว่า cats นั่นเอง หรือจะเป็นชื่อของคนสองคนนะคะ เช่นสมมุติเป็น Tom and Pim Anna and James อะไรแบบนี้นะคะ คือถ้ามีประธานสองคนมีมากกว่าหนึ่งคนขึ้นไปนะคะ verb to be ที่เราจะใช้ก็คือ are นั่นเอง ตัวสุดท้ายแล้วค่ะ นั่นก็คือเจ้า am นั่นเอง สำหรับ am ตัวนี้ง่ายมากเลยค่ะ am เนี่ยมีประธานตัวเดียวที่ใช้กับ am ได้เท่านั้น นั่นก็คือ I นะคะ I เนี่ยจะใช้กับ am ได้เท่านั้น ถ้าเราเจอ I ในประธานนะคะ เรารู้เลยว่าข้อนี้ verb to be ใช้กับ am แน่นอน ทีนี้เรามาสรุปกันค่ะ หลักการใช้ของ verb to be นะคะ เมื่อกี้นี้ teacher ได้อธิบายไปแล้วว่า ถ้าประธานเป็นเอกพจน์ ใช่ไหมเอ่ย มีเพียงคนคนเดียว สิ่งเดียว อย่างเดียวนะคะ เช่น he she it นะคะ เราจะใช้ verb to be ก็คือ is นั่นเอง แต่เมื่อประธานนะคะ เป็นพหูพจน์ มีมากกว่าหนึ่งคน เช่นอะไรบ้าง you we they นะคะ เราจะใช้ verb to be นั่นก็คือ are นั่นเอง ข้อสุดท้ายค่ะ มีกรณีเดียวเท่านั้นที่ใช้กับ am ถ้าเราเจอประธานขึ้นต้นด้วย I ปุ๊บ เรารู้เลยค่ะ ว่า verb to be นั้น ใช้กับ am นั่นเอง เพื่อให้เด็กๆนะคะสามารถเข้าใจในเรื่องของหลักการใช้เพิ่มมากขึ้น แล้วก็สามารถที่จะนำหลักการไปใช้ได้ในการเติม verb to be นะคะ Teacher WaN ก็มีเพลงมาฝากหนึ่งเพลงค่ะ เพลงนี้เป็นเพลงที่มีชื่อว่า verb to be นะคะ เดี๋ยว Teacher WaN จะร้องให้เด็กๆฟังก่อนหนึ่งครั้งเนาะ แล้วเดี๋ยวรอบที่สองนะคะ เดี๋ยว Teacher WaN จะให้เด็กๆร้องตามไปช้าๆนะคะ โอเค understand โอเค ไปพร้อมกัน one two three verb to be มีอยู่สามตัว มีสามตัว มีสามตัว verb to be มีอยู่สามตัว คือ is am are he she it เราใช้กับ it ใช้กับ it ใช้กับ it you we they เราใช้กับ are ใช้กับ are ใช้กับ are ส่วน I ใช้กับ am ส่วน I ใช้กับ am ได้ไหมเอ่ย อ่ะ รอบที่สอง เดี๋ยวเรามาร้องไปพร้อมๆกันนะคะ เดี๋ยว Teacher WaN จะร้องไปช้าๆ แล้วเด็กๆร้องตามไปพร้อมๆกันนะคะ พร้อมกัน one two three verb to be มีอยู่สามตัว มีสามตัว มีสามตัว verb to be มีอยู่สามตัว คือ is am are he she it เราใช้กับ it ใช้กับ it ใช้กับ it you we they เราใช้กับ are ใช้กับ are ใช้กับ are ส่วน I ใช้กับ am ส่วน I ใช้กับ am ได้ไหมเอ่ย อ่า ยังไงเด็กๆก็ต้องไปฝึกทบทวนนะคะ หลักการแล้วก็เพลง verb to be กัน เพื่อให้เด็กๆนะคะเข้าใจในเรื่องของหลักการแล้วก็จำเพลง verb to be ได้ง่ายขึ้นนะคะ วันนี้ Teacher WaN ก็มีตัวอย่างแบบฝึกหัดนะคะ มาให้เด็กๆลองเติมไปพร้อมๆกันค่ะ Example นะคะ ประโยคที่หนึ่งค่ะ เรามาเติมไปพร้อมๆกันเลย She จุดจุดจุด a student She จุดจุดจุด a student นะคะ Teacher WaN ได้สอนเด็กๆไปแล้วว่า เวลาการที่เราจะเติม verb to be ได้นั้น เราต้องดูจากประธานตัวหน้าเป็นหลัก ถ้าประธานตัวหน้าเป็นเอกพจน์ มีเพียงคนคนเดียวนะคะ เราจะใช้ verb to be นั่นก็คือ is แต่ถ้าประธานตัวหน้า เป็นพหูพจน์ มีมากกว่าหนึ่งคน เราจะใช้ verb to be นั่นก็คือ are มีกรณีเดียวเท่านั้นที่ใช้กับ am นั่นก็คือ I นั่นเอง ดังนั้นถ้าเด็กๆนึกถึงหลักการไม่ออกก็ให้นึกถึงเพลงเมื่อสักครู่นี้ที่เราได้ร้องกันไปนะคะ ว่า verb to be มีอยู่ สาม ตัว มี สาม ตัว มี สาม ตัว verb to be มีอยู่ สาม ตัวคือ is am are he she it เราใช้กับ ใช้กับ is นั่นเอง ตรงตามเนื้อเพลงเลย he she it เราใช้กับ is ดังนั้นประโยคนี้ค่ะ verb to be ที่ใช้ก็คือ is นั่นเอง She is a student She is a student นะคะ เขาผู้หญิงเป็นนักเรียนนั่นเอง พอจะได้ไหมเอ่ย อ่ะ next ต่อไปค่ะ ข้อต่อไป I จุดจุดจุด a student I จุดจุดจุด a student ข้อนี้ง่ายมากๆเลย มีกรณีเดียวเท่านั้น ถ้าเราเจอ I ปุ๊บ เรารู้เลยว่า I ใช้กับ am นั่นเอง I am a student นะคะ I am a student ฉันเป็นนักเรียนนั่นเอง อ่ะ next ต่อไปค่ะ You นะคะ you จุดจุดจุด a girl นะคะ you จุดจุดจุด a girl นะคะ คุณนะคะ you คือคุณ อ่ะเด็กๆ ถ้านึกไม่ออกให้นึกถึงหลักการ ถ้านึกไม่ออกให้นึกถึงเพลงนะคะ you we they เราใช้กับ are นั่นเอง You are a girl นะคะ คุณเป็นผู้หญิงนั่นเองนะคะ You are a girl นะคะ คุณเป็นผู้หญิงนั่นเองค่ะ Next ต่อไปค่ะ My father จุดจุดจุด a doctor My father จุดจุดจุด a doctor นะคะ My father ตอนนี้ประธานของเราเปลี่ยนไปแล้วไม่ใช่ he she is I you we they และแต่เป็น my father เด็กๆจะต้องรู้ก่อนว่า my father ประธานตัวเนี้ยเป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์นะคะ My father father คือคุณพ่อ my แปลว่าของฉัน คุณพ่อของฉัน คุณพ่อของฉันเนี่ยไม่น่าจะใช่พหูพจน์แน่นอน ไม่น่าจะเป็นคุณพ่อสองคนนะคะ My father ในที่นี้เนี่ยเป็นเพียงแค่คุณพ่อคนเดียวของฉันนะคะ My father คือคุณพ่อของฉัน มีแค่คนเดียวเท่านั้น ดังนั้น my father ในที่นี้จึงใช้กับ is นั่นเองนะคะ My father is a doctor นะคะ My father is a doctor นะคะ คุณพ่อของฉันเป็นคุณหมอนั่นเอง Next ต่อไปค่ะ A cat จุดจุดจุด fat. A cat จุดจุดจุด fat. อ่า เด็กๆดูประธานตัวนี้ค่ะ A cat นะคะ A cat เด็กๆเห็น article a กับ an article a เนี่ย ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันขึ้นต้นด้วยคำว่า a นะคะ a เนี่ยมันแปลว่าหนึ่งนะคะ เมื่อมันขึ้นต้นอะไรเนี่ยแสดงว่ามันมีแค่หนึ่งแน่นอน เรารู้ได้เลยว่าในข้อนี้มันมีแมวแค่หนึ่งตัว ดังนั้นประธานเป็นเอกพจน์ verb to be จึงใช้กับ is นั่นเอง A cat is fat นะคะ แมวตัวหนึ่งนะคะ มันอ้วนนั่นเอง อ่ะ พอจะได้กันไหมเอ่ย ก่อนจะจากกันในวันนี้นะคะ ให้เด็กๆ อย่าลืมไปทวนหลักการ แล้วก็อย่าลืมไปทวนเพลงเนาะ ก่อนจะไปค่ะ เดี๋ยวเรามาทวนเพลง Verb to be กันอีกหนึ่งครั้งแล้วกัน อ่ะ เดี๋ยวเรามาร้องเพลงนี้ไปพร้อมๆกันค่ะ Verb to be มีอยู่สามตัว มีสามตัว มีสามตัว Verb to be มีอยู่สามตัว คือ is am are he she it เราใช้กับ it ใช้กับ it ใช้กับ it you we they เราใช้กับ are ใช้กับ are ใช้กับ are ส่วน I ใช้กับ am ส่วน I ใช้กับ am พอได้กันไหมเอ่ย ยังไงเด็กๆนะคะ อย่าลืมไปฝึกร้องเพลง Verb to be รวมถึงทวนหลักการใช้ Verb to be เพื่อที่จะเป็นพื้นฐานในการทำให้เด็กๆเนี่ยเขียนประโยคนะคะ ภาษาอังกฤษให้มีความสมบูรณ์เพิ่มมากขึ้นนะคะสำหรับวันนี้นะคะ Teacher WaN ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ Goodbye, see you again later พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ